ดังนั้นเราต้องเข้าใจเราต้องแยกแยะเป็น อะไรทำให้เราเป็นอริยะได้มรรคผลนิพพาน อะไรแค่เป็นธรรมอันยวดยิ่งของมนุษย์แต่ยังไม่พ้นนรกกำเนิดฌานปริวิสัย แต่เป็นธรรมอันยวดยิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้ต้องคนที่มีการปรารภความเพียรได้สมาธิ ได้อิทธิปาฏิหาริย์ แต่อิทธิปาฏิหาริย์ช่วยให้เขาพ้นความแก่เจ็บตายได้ไหมช่วยไม่ได้ คนมีปาฏิหาริย์ก็ตายคนล่วงรู้วาระจิตก็ตายตายแล้วพ้นนรกกำเนิดฌานปริวิสัยไหมยังไม่พ้น เพราะเขายังเป็นปุถุชนอยู่ ยังต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏ เนี่ยองค์ความรู้พวกนี้ศาสดาเป็นคนบัญญัติหมด พระสารีบุตรบอกเลยว่า อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ยมันเป็นฤทธิ์ของปุถุชนผู้เจ้าก็ตรัสรับรองบอกใช่